ผมไม่เคยต้องตื่นอย่างหวาดผวากลางดึกเลย
ฉันไม่เคยต้องหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
อีฟไม่เคยต้องสูญเสียหรือว่าโดนไล่ล่าค่ะ แต่
แต่เราเข้าใจ
แต่เราเข้าใจว่า
เราเข้าใจว่าพวก
ว่าพวกเขา
พวกเขารู้สึก
เขารู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
อย่างไร
นี่คือชะตากรรมที่ผู้ลี้ภัยต้องเผชิญ
การถูกทารุณกรรมอย่างโหดร้าย
โดดเดี่ยวและสิ้นหวัง
มีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว
แล้วเราจะปล่อยมือพวกเขาได้อย่างไร
นั่นสิ แล้วเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไงคะ
มันเป็นเรื่องของชีวิตที่ต้องช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ฉันคนหนึ่งล่ะ ที่จะไม่ปล่อยมือจากผู้ลี้ภัยแน่
ยิบก็ด้วย จะไม่ปล่อยมือจากผู้ลี้ภัยค่ะ
ร่วมพูดคุยกับทีม UNHCR
ส่งความช่วยเหลือไปถึงพวกเขากัน
อย่า
อย่าปล่อย
อย่าปล่อย
ปล่อยมือ
มือจาก
มือจากผู้
จากผู้ลี้
ผู้ลี้ภัย
ลี้ภัย
ภัยนะครับ
นะคะ
นะคะ